เปื่อยหน้าอบจนะครับ
ครับท่านปลัด อดีตท่านรัฐมนตรีช่วยศึกษาครับและท่านอธิบดีและก็ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในห้องประชุมนี้ทุกท่านนะครับ ในส่วนของงบเจ้าภาพผมขออนุญาต ช่วยสไลด์ขึ้นไป
ในขณะนี้ก็เนื่องจากว่าสะพานมิตรภาพแห่งที่สอง มุกดาหารสวรรณเขตได้เปิดให้ใช้แล้วก็จะมีพวกรถบรรทุกสินค้า
ครับ หมดยัง
หมดแล้วครับ
ครับ ครับผมยัง
ครับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีได้พบปะกับท่านนายก
โอเค ครับก็ผมขออนุญาตนะครับชาวเวียดนามนะครับเพราะว่าเส้นที่เราพูดกันเนี่ยสาย12แล้วก็จะมีเส้นลัด รวมทั้งไอ้เครือข่ายต่างก็ต้องเร่งทำนะครับ ที่ท่านพูดมาเรื่องถนนเลี่ยงเมืองเนี่ยก็จำเป็นเพราะว่าเขตทางมันสาย12ขยายไม่ได้แล้ว ในเมืองเนี่ยแล้วก็ผมว่าอันตรายเพราะรถบรรทุกอ้อยคันใหญ่นะแล้วก็บรรทุกสูงแล้วก็ไหลมาแล้วมองไม่เห็นเลยผมว่าเหมือนจะโดนป้ายโดนอะไรในเส้นทางด้วยนะว่าบรรทุกสูงนะครับก็แต่ที่เกิดอะไรตรงทำเลี่ยงเมืองมันจะต้องไปเวียนคืนที่อะไรเยอะไหม ที่นี่ ครับแล้วมันจะเร่งได้แค่ไหนเนี่ยตรงนี้เร่งเมือง
ก็ถ้าในเบื้องต้นนะฮะผมคิดว่าถ้ามันอยู่ในแผนน่าจะอยู่ประมาณ4-5 แสน
ครับก็คือต้องมาอย่างน้อยเนี่ยอย่าเพิ่งไปที่มีอยู่ต้องมาปรับกายภาพให้ดีที่สุดก่อนถูกไหมเส้นที่มีอยู่เนี่ยตรงไหนที่มันเป็นคอขวดที่จะปรับกายภาพปรับตีเส้นให้ชัดเจนทำให้มันคล่องขึ้น อันนี้ทำได้เลยไม่ต้องรอนะครับส่วนโครงการที่ต้องใช้เงินก็ว่าไปอีกทีหนึ่งนะส่วนโครงการทั้งหมดที่ขอมาก็ต้องผมคิดว่ามีความสำคัญนั่นแหละที่งั้นพวกท่านคงไม่ได้ขอมานะครับก็ต้องเร่งรัดดำเนินการนะครับ ผมว่าก็เป็นโครงการที่ดีแล้วก็เรามีสสในพื้นที่ถึง6ท่าน ก็ต้องฟังท่านสสนะครับแล้วก็ ผมคิดว่า ไอโครงการโดยเฉพาะถนนชนบททางไอพีต้องไปดูนะครับว่าอันไหนที่มันคือท่านนายกเน้นอย่างนี้ว่าต้องเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยวแหล่งเกษตรแหล่งอุตสาหกรรม ของเรามีครบเลยถูกไหมเกษตรอุตสาหกรรมอ้อยแหล่งท่องเที่ยวไดโนเสาร์เพราะฉะนั้นการสีมีครบทุกอย่าง นั้นเราก็ต้องมีเส้นเชื่อมโยงให้หมดทุกที่นะครับก็คิดว่าเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามก็แต่ว่าท่านสสก็วางใจได้นะเพราะว่า ผมก็จะลงดูเองเลยโครงการนี้นะครับแล้วก็ ครับ ก็เดี๋ยวขอสักหน่อยนะก็เดี๋ยวเราว่ากรตอบคุณตาหน่อย <laughs> ก็ต้องบอกว่าวันนี้ดีใจที่ได้มาเยือนกุสินารายณ์นะครับกุสินารายณ์นะครับ ถิ่นภูไทยวัฒนธรรมอันล้ำค่า มารับฟังคำแนะนำสองคุณตา รับปากว่า จะรับไปให้รีบทำ ท่านปลัดท่านอธิบดีอยู่พร้อมหน้านะฟังคุณตาแล้วต้องวิ่งอย่านิ่งเฉยนะ ส่วนชื่อชัชชาติวิถีเนี่ยผมว่าชื่อไม่เพราะไม่ดีเลยนะ ถ้าชื่อไม่เชยต้องบุญช่วยวิถีดีจริงๆ ก็ได้ก็จะตั้งเป็นชื่อบุญช่วยวิถีนะครับเพราะว่าท่านเป็นผู้ผลักดันดีนะครับ โอเคครับก็ผมว่าก็เป็นที่มีคุณตาอายุ75กับ80ผมว่ากุชินารายต้องมีอะไรดีแน่เลยเพราะว่ามีผู้ใหญ่ที่แข็งแรงและยัง smart ยังให้ความเห็นที่มีคุณค่าเราได้นะครับก็คงต้องรับฟังคำแนะนำท่านไว้นะ แล้วก็กระทรวงคมนาคมก็คงรับไปดำเนินการให้ทุกอย่างครับทุกอย่างแล้วก็ต้องกลับไปเยี่ยมกันอีกบ่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ
ผมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรี ท่านอดีตรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงศึกษาธิการตั้มลื่นศรีทะเลนะครับถือว่าเป็นหัวหน้าจังหวัดของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์พรรคเพื่อไทยป้าใหญ่ ตามกันอยู่ตลอดนะครับก็เล่าให้ท่านฟังนะครับตั้งแต่เริ่มบรรยากาศอะไรต่างๆพอดีเจ้านายก็ตอนแรกก็ติดภารกิจนะครับติดภารกิจอยู่เพราะว่า ท่านบอกว่าจะนำรัฐมนตรีมาตรวจงานจังหวัดกาฬสินธุ์มุกดาหาร ร้อยเอ็ดทั้งสามท่านปรากฏว่าท่านบอกว่าท่านมีความนะครับท่านแสดงเจตจำนงว่าจะผ่านที่อำเภอกุฉินารายณ์ นะครับ แล้วให้สองข้างในมันเหลือ9 เมตรจาก23ไปเหลือ9 เมตรมันก็คงจะลำบากนะครับเป็นคอขวดช่วงเดียวนะครับแต่เลยเราก็เลยนำเสนอว่าถนนเส้นนี้เหมาะสมไหมนะครับที่จะเป็นบายพาสออกมาตรงนี้เพื่อให้ได้รับการยกฐานะเรียนเจ้านายว่า ยกฐานะอะไรเพราะอำเภอกุฉินารายณ์นะครับถือว่าเป็นเทศบาลความเป็นเมืองนะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นเมืองแล้วมันจะมีถนนบายพาสใช่ไหมครับเราก็เลยนำเสนอท่านพนักงานรัฐมนตรีว่าทางนี้ขอได้ไหมนะครับเพื่อ ที่จะขจัดปัญหานะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับในปัจจุบันนี้ ถ้าไม่มีโรงงานน้ำตาลเราก็คงไม่ลำบาก นะครับเพราะว่ารถก็คงไม่เยอะขนาดนี้แต่ว่ารถเยอะบางครั้งนะครับพี่น้องประชาชนเขาก็จะบอกว่าเพราะพี่น้องประชาชนเพราะท่านนายกรัฐมนตรีท่านไม่ให้ความสำคัญนะครับความนะครับ เอื้อเฟื้อของท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าลดภาษีรถคันแรกเพิ่มเติมให้ลดเลยเยอะขึ้นนะครับก็เลยเยอะ นะครับก็เรียนนะครับเรียนท่านวันนี้ท่านอยู่กับเราจนถึงเสร็จภารกิจนะครับเสร็จภารกิจก็คือประมาณ5 โมงเย็นนะครับ5 โมงเย็นซึ่งช่วงนี้ทางพี่น้องทั้ง4 อำเภอนะครับกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับที่ให้ความเป็นก นะครับพี่น้องชาวเรานะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ไว้ณที่นี้ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม
ท่านรัฐมนตรีนะคะ อยากจะนำเรียนประวัติของท่านที่เรามาอยู่ร่วมกันในพรรคเพื่อไทยนะคะในรัฐบาลชุดนี้ให้พี่น้องชาวอำเภอกุฉินารายณ์ได้รับทราบนะคะ ท่านเป็นรัฐมนตรีที่ติดดินมาก พวกเราสงสัยว่ามาจากไหนรัฐมนตรีคนนี้นะคะอยู่ในพรรคมีความเข้าใจว่าอย่างนี้นะคะพอได้ไปสัมผัส เกินรัฐมนตรีหลายท่านนะคะ ท่านประชุมพรรค ประชุมเล็กๆน้อยๆท่านไปหมด ดิฉันนึกไม่ถึงว่าท่านจะเป็นอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้น โปรด ให้ความไว้วางใจท่านเลยนะคะ วันนี้ท่านจะต้องเอื้ออาทรต่อพวกเราท่านเขียนโครงให้ ท่านปลัดรัฐมนตรีได้รับทราบหมดแล้วคงไม่นิ่งเฉยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านมาวันนี้พวกเราภาคภูมิใจมากภาคภูมิใจจริงๆนะคะสสในพรรคทุกคน โทรศัพท์ไปหาท่าน ท่านติดภารกิจท่านไม่รับนะคะ พอท่านพ้นภารกิจของท่านโทรกลับคืนนะคะแล้วก็มีสสหลายท่านบอกว่าโอ้โหเป็นที่น่าชมเชย มีท่านชัชชาติแล้วก็มีท่านยงยุทธวิชัยดิษฐ์ โทรกลับคืนมาหาลูกน้อง ไม่พลาดแคล้วแม้แต่คนเดียว ชื่นชมท่านมากค่ะเพราะฉะนั้นท่านมาวันนี้ มันเหนือคำบรรยายที่จะกล่าวแล้วนะคะต้องกราบขอบพระคุณขอบพระคุณขอบพระคุณท่านมากๆค่ะ
แล้วก็ช่วยชีวิตคนด้วย ผมส่วนหนึ่งก็อยู่ในเคสใกล้ๆเคียงกันกับของท่านนะครับ ก็คงจะขอความร่วมมือจากท่านด้วยในส่วนนี้ ขอกราบขอบพระคุณแทนท่านพี่น้องครับสวัสดีครับ
นี่ก็เป็นเวลาครับต้องขอแสดงความยินดีและขอกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีและคณะที่มาอุตสาห์ให้ความกรุณากาฬสินธุ์กันนี้ขอขอบพระคุณครับสวัสดี
ท่านรัฐมนตรีที่เคารพครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมทางหลวงชนบท ที่ท่านได้กรุณาใส่งบประมาณลงไป ภายในเอาให้อยู่นะท่านสส ปรากฏว่า น้ำท่วมแสนกว่า ไร่ ข้าวพี่น้องจม ปีนี้ได้รับความกรุณาท่านใส่งบประมาณให้240 ล้านบาท ผมไปที่ไหนอำเภอกำมะลาไสย อำเภอร่องคำ ผมก็กราบขอบพระคุณท่านกาฬสินธุ์ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรี เจอเมื่อไหร่ถามเมื่อนั้นมีแต่เรื่องเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน กราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างยิ่งขอบคุณครับ
ได้ป่ะเนี่ย มันฟิตจัดเดี๋ยวใส่ตอนเดี๋ยวมันระเบิด ต้องใส่ตอนจะเปิดก็ใส่ตอน
ตัวใหญ่ไปหามา มีผ้าลายขีดหลากสีทีเดียวนะคะมองแล้วชื่นตาชื่นใจ สีเหลืองสีชมพูและก็สีเขียวสีแดงนะคะซึ่ง ผ้าเหล่านี้ล้วนมาจากฝีมือของชุมชน ของชาวเรานะคะ